สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันส์ครับ มาดูฝั่งของครูไอครับ รถขุด SANYsy200c ของทีมงานฟ้าบันดาล ภารกิจขุดลอกกุดประดูนะครับที่บ้านจันน้อย ตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ โน่นแหละครับ ใจกลางนู่นแหละข้างล่างเลย ทรายล้วนๆมีโคลนปะปนนิดหน่อย ก็เป็นการเก็บระดับพื้นล่างครับ ที่ยังไม่ได้ระดับ นับถอยกลับมาจากจุดที่ มีการตักทรายกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับหน้าแคมป์ที่พัก ถอยจาก ท่อสูบซิ่งมาประมาณ200 เมตร ถอยกลับไปหาฝั่งจุดเริ่มต้นของหน้างานนะครับเนี่ยก็จะอยู่ตรงโค้งพอดี จุดนี้ จุดที่ป๋าเจาะ ดึง slope ไว้นะครับฝั่งตรงข้าม มันก็ดินทรายเนาะมันก็ถล่มอย่างที่เห็นนะครับดูครับ ปัด slope เอาไว้ ดินทรายเจอน้ำถล่ม น้ำกัดเซาะ ระดับประมาณ2 เมตรครับที่ขุดลงอีกจากจุดที่ยืน ถอยออกมา ดินเนี่ยโยนมาฝั่งนี้ ดินมาขึ้นคันฝั่งนี้ ฝั่งนู้นนั้นพอแล้วนะครับ ความกว้าง ก็ตามรูปลักษณ์เดิมครับของกุดประดู่ ใช้เดียวคันเดียวครับอยู่จุดนี้ ในขณะที่ ป๋าเจาะเสียทัศน์แล้วก็พี่โด่งก็อยู่ที่นู่นแหละครับ จุด บริการทรายอ่ะ ป๋าเจาะนี่ก็ ตัดแนวปัด slope เสียทัศน์ตักทรายใส่10 ล้อ พี่โด่งก็เก็บพื้นล่างนะโยนขึ้นมาก็อยู่ลุมกันอยู่ตรงนู้น ก็เรียกได้ว่าคนละหน้าที่ครับ ครูไอซ์นี่ก็ เก็บพื้นล่าง ถอยหลังห่างทีมงานออกไปเรื่อยๆ จุดจบจะอยู่ด้านหลังนี่ครับ เนี่ยเลยโค้งนี้ไปนิดนึงนี่คือจุดจบ ตรงที่ระดับพื้นที่ยังไม่ได้ขุด 204สายบูฟ้าบันดาล ยาวไปยาวไป ตรงนี้ก็ไม่กว้างนะครับ ไม่กว้างเท่าไหร่ ก้นนี่ก็น่าจะเกิน10 เมตรอยู่ นี่ขุดกันในน้ำเลยครับ ครูไอซ์ เนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่เป็นรูปร่างครับก็โยนขึ้นมา แป๊บเดียวก็เดินได้ แต่ฝั่งโน้นนี่ก็คือ ได้รูปได้ร่างแล้ว ข้างล่างนี่ทรายล้วนๆ จุดที่กว้างที่สุดก็ทอยออกมาแล้วก็ ใส่บรรทุก10 ล้อครับเข้าลานสต็อก ส่วนจุดที่แคบนี่ขึ้นคันครับ ขึ้นคันหมดเลย เดี๋ยวกุดประดูใกล้เสร็จ เดี๋ยวก็จะไปกุดตาดาต่อนะครับที่ยังทำค้างไว้ กุดตาดา ยังไม่เสร็จนะครับน้ำมาซะก่อนน้ำท่วมซะก่อน น้ำเยอะ ก็เลย เว้นเอาไว้ก่อนแล้วก็ ออกจากกุดตาดาไปที่หนองตะแบะก่อนบ้านหนองยาคา นะครับเสร็จจากหนองยาคาก็กลับมาเนี่ยแต่ว่า กลับมากุดประดูก่อน เดี๋ยวเสร็จจากกุดประดูก็เข้าขยับเข้าไปอีก1 กิโล ไปกุดตาดา นี่ครับ10 ล้อก็วิ่งอยู่ ก็2ทีมงานอ่ะฟ้าบันดาลกับ ชลประทาน ชลประทานนี่ก็เอาทรายไปเรียงหินนะครับ งานป้องกันตลิ่งพัง ทรายเนี่ยมันจะ ไม่ถล่มถ้าเอาดินเรียงหินเนี่ยมันจะสไลด์ นะครับ เอาทรายไปนี่ไม่สไลด์ ไม่พังอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น โยนออกมาเดี๋ยวก็ ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ ทอยขึ้นมาต่อ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะเป็นหน้าที่ของ ปรมาจารย์สายโหดแล้วครับมาเจาะ มาเดิน ปัดสโลป เก็บหลังคันก็จะจบ แต่ว่าในขั้นตอนนี้ เก็บพื้นขึ้นมาก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บเพียงแค่กั้นแล้วก็บล็อกน้ำ คร่าวๆเท่านั้นเองครับเอาโคลนออกมา ส่วนพื้นนี่ยังไม่ได้แตะ รอบนี้ก็จบแล้วครับขุดมา ติดตามกันไปยาวๆครับทีมงานฟ้าบันดาล ไม่ว่าจะเป็นสายรถขุด หรือว่าสายบรรทุก ช่วงนี้ก็จะเป็น10ล้อล้วนๆสายบรรทุก ก็มี6ล้อแหลมมา2คัน ยางใหญ่ครับยาง9ยางพัน ถึงจะวิ่งกับ10ล้อได้ รุ่นเล็กรอก่อน พักเบรกทิ้งท้ายกันเพียงเท่านี้ครับ ไปเจอกันใหม่ช่วงหน้าครับ กับทีมงานฟ้าบันดาล สวัสดีครับ